ปลาดุกหลอกเราครับหลังนี้ ไม่หลอกนะครับผม นี่ครับผมเป็นปลาอะไร เอาปลาดุกนะครับผม สวยเลย โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ย ขออนุญาตนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับพบกับผมลมโชยนะฮะ ดักเบ็ดนะครับผม ติดแล้วนะฮะปลาดุกนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นไส้เดือนแดงนะฮะไส้เดือนตัวเล็กนะ แล้วนี่ผมเพิ่งใส่เหยื่อไปนะฮะ ใส่ไว้ตรงนี้ ดักไปได้กี่หลัง1 2 3 4ดักได้4หลังนะครับผม ติดอีกแล้ว นะครับผมครั้งแรกก็เป็นปลาขยงนะฮะครั้งนี้เป็นปลาดุกนานะฮะ ตัวกำลัง พอดีเลยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตใส่ก่อนนะฮะ ไม่ใช่เดือนเล็กนะ ไส้เดือนแดง นะ โอเคครับ เรามาลุ้นกันนะครับผม ไส้เดือนเกี่ยวก็ จะเกี่ยวเข้า หวานนี้เลยนะครับสักครู่นะ เห็นไหมชัดนะ ช่วง ข้อต่อนะช่วงสะดือ ครับผม สะดือไส้เดือนนะฮะ ตั้งตัวเลยนะฮะ มาปักนะโอเค เบ็ดทำใหม่นะฮะ50 คัน นะฮะ เราไปตรงนี้นะครับเมื่อกี้ ตรงไหนตรงนี้แหละ นี่ครับ ก็แล้วแต่นะจะถึงพื้นหรือไม่ถึงพื้นผมก็ไม่แน่ใจ ครับผม ก็จะเป็นปลาดุกนะฮะ เมื่อกี้ ก่อนหน้านี้ หลังเดียวกันนี้ได้เป็นปลาขยงนะฮะ เป็นปลาหนังนะฮะ ไส้เดือน โอเคครับขออนุญาตดักต่อนะฮะ เดินกลับอีกฝั่งนึงฮะมีตัวนะครับผม ปลาช่อนฮะ เท่าที่เห็นนะครับ ลึกหรือเปล่าเนี่ย ขออนุญาตครับ โอ้ย ขออนุญาตนะครับ อย่านะโอเค นี่ฮะ ตัวกำลัง อ๋อค่อนข้างจะ ผอมนะฮะ ปลาน้ำใหม่นะครับ โอเคครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะฮะ โอเคขออนุญาตเก็บครับ ต้องเอากลับด้วยนะฮะน้ำไม้ แหมแม่นเหลือเกินกับตอดึงไม่ออกเลยครับ มีดก็อยู่รถ ก็บอกสั้นนะ ไปฮะ ดู โอ้ย ดึงไม่ออกเข้าอย่างลึกอ่ะ เพิ่งหน้าฝน ปลาหมอนะฮะอย่างเงี้ย ลักษณะ ปลาหมอหรือปลาช่อนวะ โอ้ ลงจุดน้ำไปหมด นี่เป็นปลาหมอเนี่ยดึงหยุดดึงหยุดนะฮะ ปลาหมอจริงด้วยนะ โอ้ยไปแล้วนะฮะ นั่น ไปแล้วนะฮะ เห็นว่าเป็นปลาหมอก็เลยไม่เต็ม ไม่ตั้งใจ สมควรแหละ ไปฮะ ใส่เหยื่อใหม่ ครับผม ตอนนี้ก็ 3:15 น.นะฮะ ก็ได้ปลา ช่อน ตัวเขื่องๆตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งนอกนั้นก็ ลูกขอก ยานมเปล่าไม่รู้ ปล่อยไม่ได้นะฮะปล่อยแล้วตาย โอเคครับ ตอนนี้ 3:15 น.เดี๋ยวดูอีกทีนะฮะไม่แน่ใจว่า จะได้ ยามอีกรอบไหมนะ ไม่มีเหยื่อเขียดนะครับผมเหยื่อหมดไว โอเคครับ ครับตรงนี้ฮะ มันกระตุกกระตุก กระตุกหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่หลอกนะครับผมดู น่าจะเป็นปลาอะไรฮะ โอ้ปลาดุกนะครับผม สวยเลย โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ฮะ โอเคเลยครับ โอ้ตัวโตด้วยนะฮะปลาดุกนา นะ ขอเก็บครับผม กินไม่ลึกนะครับ ติดปากนิดเดียว โอเคครับ เหยื่ออยู่กระท่อมนะฮะ เอาไว้ก่อนจะไปเอาเหยื่อมาครับ อุ๊ยติดเบ็ดหรือเปล่าน่าจะติดเบ็ดนะ ตุกๆนะ แต่เบ็ดขึ้นเองแท้ ต้องดูก่อนนะครับ อ๋อนึกว่าสัตว์ใหญ่สัตว์โต ปลาช่อนน้อยนะ แต่ก็พอได้อยู่นะ โอ้กินลึกนะครับผม อันนี้ไม่รอดนะครับ โอ้ ตัวไม่โตนะ โอเคครับ หลังนี้นะ รอยพันนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ ไส้เดือนนะครับเหยื่ออุ๊ย ฮะดิ้นอยู่นะครับ ยังดิ้นเนี่ย ขออนุญาตครับ ปลาอะไรไม่แน่ใจนะ โอ้ปลาช่อนนะครับผมเนี่ย นี่ฮะ ปลาช่อนนะครับ สวยๆนะ กิน ปลาช่อนนะครับ เหยื่อไส้เดือนนะฮะ อ้าวไม่ลึกนะฮะนะครับ สวยๆเลยครับ เหยื่ออยู่กับท่อมนะฮะเดี๋ยว เราเหยื่อมาปักนะฮะปักไว้ที่เดิมนะฮะ หรืออาจจะหาจับเขียดเอาก็ได้นะฮะ ผมหาไม่ค่อยเจอนะฮะเขียดมีแต่เขียดจะนานะฮะ ที่ร้องแอดแอดอยู่เนี่ย นะฮะรุ่นหลังถัดไปก่อนนะครับ หลังถัดมาฮะใกล้ๆกัน มีรอยพันนะฮะหลุดไปแล้วนะครับเนี่ย นี่ฮะเบ็ดยังอยู่นะครับ หลุดไปแล้ว ครับผมแต่รอยพันนี้ป่านะฮะ นะฮะ รอยตีเป็นวงนะครับอ้อมมัน ขึ้นไปเนาะ หมดเลยนะครับหลุดไปนะฮะ ไม่เป็นไรครับหลังถัดไปครับ เหมือนฝนจะตกเลยลมพัดนะครับ หอย ติดไหม ไม่ติดนะ ผมไม่ได้ใส่ห่างขนาดนั้นเลยโอ้ตรงนี้นะ อันนี้เป็นไง โอ้ยหลุดนะนิ่ง หลุดหรือยัง โอ้ยตายแล้วนะครับ นี่ฮะ เสียดายตายแล้วนะครับ ติดนานจัด โอเคครับ นะครับไปเลยครับ เหยื่อหมดก่อนนะ อุ้ยกบกระโดดเหยียบหัวเกือบเหยียบหัวซะแล้ว ลมแรงนะครับ แรง โอ้หลุดนะครับนะ ฮะเป็นดวงเบ็ดนะฮะหลุด น่าจะเป็นปลาดุกนะฮะลักษณะนี้ อันนี้ติดหอย นี่ครับ ลักษณะนี้เป็นปลาดุกนะครับเนี่ย หลุด หากันไปก่อนครับ อันนี้ก็ลอยหลุดมั้งเนี่ยหลุดไปแล้วนะครับเนี่ย ปลาดุกอีกแล้วลักษณะนี้ เจอหลังนี้อีกฮะเหลือสามหลังหลังนี้ปลาดุก ตายแล้วนะครับผมอุ้ยยัง สวยเลยนะ เห็นเปล่าเนี่ย ปลาดุกนะครับ สวยเลยนะ เดี๋ยวนะ โอ้เกาะลำตัวนะครับผมเนี่ย เกาะ ไม่ได้เกาะปากนะครับเนี่ย เนี่ยดูแป๊บ นี่ฮะโอ้ย เนี่ยติดเงี้ยงนะครับ นะ ฮะ เบ็ดยังอยู่ตรงนั้นนะฮะเบ็ด เชือกพันเงี้ยงนะครับ สุดยอดจริง โอเคครับ เดี๋ยวเก็บนะฮะ ปลาดุกนานะฮะว้าว ดูดิขนาดหักแล้ว ขนาดหักแล้วยังอุตส่าห์ดันมาติดได้ นะฮะ นี่ครับ ที่ยังอยู่ก็เพราะ เงี้ยงนะฮะ เงี้ยงไว้ แทงเอากับเชือกนะฮะไม่หลุด อาวุธ เป็นพิษ โอเคครับ เดี๋ยวเอาปลากลับไปไว้บ้านก่อนนะครับ อันนี้ก็ได้ปลาดุก ตัวนี้ ใช้น้ำหมายยิงเอานะฮะ สองตัวนั้นติดเบ็ดแล้วปลาช่อนก็ตัวงามนะครับ ก็มีตัวเล็กด้วย ก็มีหยานมก็มีนะฮะ ปลาช่อน โอเคครับ ก็ได้กี่ตัวละ1 2 3 4ตัวงามๆก็4ตัวนะฮะ ปลาดุก3ปลาช่อน1นะครับ นอกนั้นก็ นั่นนะฮะ ลองให้กินนมนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวอยู่ต่อนะครับเดี๋ยวนี้จะให้ แม่บ้านเอาไปเก็บไปก่อนนะครับ แทงได้ปลาดุกอีกตัวนึงนะฮะ ปลาดุกนานะครับผมนาหรือไม่นาไม่รู้ โอเคครับ จับนะ ฉมวกไม่ได้แทงนะ ฉมวกนั้นแทงปลาไหลนะครับผม แต่ปลาดุกอยู่ใกล้กันเนี่ยฮะ แป๊บนะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ ฉมวกนั้นแทงปลาไหล แต่มือนี้ปลาดุกนะฮะ ผมเพิ่งเห็นนะครับ รอยแมวนะฮะ นี่ครับ ปลาช่อน ตัวงามเลย โอเคครับ สวยๆเลยนะครับ สรุปนะฮะ ไม่ใส่เหยื่อนะฮะ ตอนเช้าคงไม่ได้ปลา มีอยู่ 10 หลังใส่ไป นี่นะ ถ้าได้ปลาดุก 2 ตัวนะครับ ฉมวกนะครับ แล้วตัวนั้นจับเอา 2 หรือ 3 2 กบ 1 นะครับ ปลาไหล 1 ตัวครับ 2 ตัวนะครับปลาดุกและกบ 1 ปลาไหล 1 นะ ตอนเช้า เบ็ด ใส่เหยื่อไว้ 10 หลังนะฮะ แล้วนี่ก็คือ ชุดที่ได้มาก่อนนะ ที่ตัวเคืองๆหน่อยนะครับ ปลาดุก โอ้ยโย ตัวโตนะครับปลาดุก ปลาดุกนานะครับ ตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จับเอา กบนะ ปลาไหลนี่ เดี๋ยวแช่ตู้ไว้นะครับ ไม่น่ารอดนะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ กับผมลมโชย channel นะครับ เราจะลองดักตอนกลางวันดูนะครับผม ดักเบ็ด ค่ำคืนนี้ก็ หลายตัวอยู่นะ ปลาดุกงามๆนะ ฝากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พูดแรงไม่ได้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ